ว่าการแสดง
ทุกท่านจงโชคดี
สรรพพัญญะ ก็คือการร้องกลอน
อย่าได้มี
ถ้าเป็นภาค ถ้าเป็นภาคอื่นก็คือ
ภัยโลกา
ภาคกลางก็น่าจะเรียกเพลงอีแซวหรือเปล่า
รุ่งเรืองด้วยปัญญา
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันหน่อย
วัฒนาสถาพร วัฒนาสถา
การร้องสารภัญญะเนี่ยนะครับ ก็เหมือนกับภาคกลางก็ร้องว่าองค์ใด พระสัมพุทธวิสุทธินาสันดาน อันเนี้ยคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าทางพื้นบ้านภาคอีสานเนี่ย สรภัญญะเนี่ยเป็นวัฒนธรรมไทยชาวอีสานประเภทหนึ่ง ซึ่งเป็นการร้องเป็นคณะ นิยมร้องเพื่อประสานความสามัคคีระหว่างหมู่บ้าน เป็นการร้องฟังกันตามธรรมดาบ้าง ร้องกันตามการแข่งขันประเพณี มีการให้สินจ้างรางวัลประกวดประขันแข่งขันกัน นี่ก็เป็นการประกวดร้องสารภัญญะเป็นทีมนะครับ ที่งาน วันกล้วยไม้บาน วันช้างกระบานที่อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่นวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมก็ไปร่วมรับฟังอยู่ด้วยครับ สนุกมากทีเดียว อย่าเรียกว่าสนุกเลยครับ เรียกว่าเพราะดีกว่าเพราะมาก ร้องประกวดกันหลายคณะตั้งแต่ก่อนบ่ายจนถึงเย็นเลยครับ ห้าโมงเย็น ตั้งแต่แดดอ่อนจนแดดแก่จนแดดเย็นเลยล่ะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูบนเวทีนะครับ
จงเจริญนิรันดร จงเจริญนิรันดร
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะคณะสรภัญญ์ สูงวัยใจสะออนจากโรงเรียนผู้สูงอายุวิทยาเทศบาลมัญจาคีรีของเรานะคะ วันนี้นะคะมาด้วยใจร่วมอนุรักษ์นะคะแล้วก็ส่งเสริม ให้ประเพณีการร้องสรภัญญ์ของเราคงอยู่คู่ เมืองไทยต่อไปค่ะสวยงามค่ะ หัวใจสะออนจริงๆนะคะปีนี้เป็นปีแรกที่ส่งเข้าประกวดค่ะ สวยงาม ค่ะก็ต่อไปเป็นทีมที่สองนะคะทีมที่สองที่จะ ขึ้นประกวดในวันนี้คือหนุ่มน้อยเพชรลำชีจากอบต.หนองแปนนะคะท่านนายก อบต.
การประกวดก็แบ่งออกเป็นหลายทีมทีเดียวท่านผู้ชมครับ ก็จะมีทีมหญิงทีมชาย อันนี้ต่อไปเป็นทีมชายครับ
แปนก็มีชื่อเสียงในด้านของ การขับร้องสรภัญญ์มาเป็นประจำทุกปีนะคะแต่วันนี้ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะ อาจจะมีทีมอื่นๆนะคะที่ฝึกสอนฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีนะคะ ตอนนี้ผลยังไม่ออกเรายังตัดสินไม่ได้นะคะ ทุกทีมก็เตรียมมาด้วยกำลังใจเต็มร้อยนะคะ ฝึกซ้อมกันมา อย่างมีความมั่นใจที่จะได้รางวัลที่หนึ่งกลับไปทุกๆทีมทุกๆคณะค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ เป็นกำลังกำลังใจให้กับทุกคณะนะคะ
ก็จะมีพานพุ่มขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็แต่งตัวแบบว่าไทยอีสานพื้นบ้านเลยทีเดียวสวยงามด้วยชุดผ้าไหมนะครับ ทั้งทีมหญิงและทีมชายนะครับ ก็จะ ทีมหนึ่งก็ใช้ผู้ร้องเนี่ยเท่าที่นับดูก็ประมาณ หกถึงเจ็ด คนนะครับ แล้วก็ร้อง อักขระเดียวกันประสานเสียง คีย์เดียวกันนะครับ ไม่ได้ร้องประสานเสียงนะฮะก็ มีการฝึกซ้อมกันมาอย่างดี เนื้อหาก็จะเป็นเทิดพระเกียรติ พระเจ้าอยู่หัวบ้าง หรือเป็น วัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านบ้าง ส่งเสริมความสามัคคี เป็น เป็นเรื่องของการแสดงความรักสามัคคีในหมู่คณะนะครับ ของพื้นบ้านมันเป็นประเพณีที่ดีงามมากเลยทีเดียวครับ นี่ฮะ จะเห็นว่าทางทางด้านการแต่งตัวใช้ผ้าไหมเป็นโสร่งนะครับ มีผ้าคาด แต่งตัวแต่ละทีมก็จะคล้ายๆกันนะ ฝึกซ้อมกันมาอย่างดีเป็นทีมๆนะครับ นี่ก็ในวันกล้วยไม้บานที่อำเภอมัญจาคีรี ซึ่งเขาก็จัดประจำทุกปีมีการประกวด มีการประกวดมากมากมายทีเดียวนะครับ ประกวดย้อมผ้า ประกวดไก่ชน ประกวดมันสำปะหลัง ประกวดกล้วยไม้ ประกวดอ้อยนะ ความหวานของอ้อย ประกวดการย้อมผ้าผมผมผมเล่าไปแล้ว ประกวดตำส้มตำด้วยนะครับ ส้มตำรสแซ่บก็คือตำกันเป็นทีม ผมไม่ได้อยู่ถึงการประกวดส้มตำเขาแต่ละวันนี่เขาก็มีการประกวดกันงดงามมาก อันนี้มาดูคร่าวๆ เขาประกวดกันทั้งวันเลยนะครับ ร้องกันตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายนั่นแหละครับ ที่ผมบอกไปแล้วก็เออท่ามกลาง แดดที่นะไม่ร้อนมากนะครับ วันนี้แดดจ้าแต่ว่าไม่ร้อนมากเนื่องจากว่าขอนแก่นช่วงนี้อุณหภูมิก็ไม่ได้สูงมากช่วงหน้าหนาวเพราะมกราปีนี้อากาศหนาวอ่ะดู การร้องของทีมหนุ่มน้อยนะครับ
ท่านก็ส่งเสียงปรบมือได้เลยนะคะ
ทดสอบครับ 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 เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกๆท่านอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น เชิญรับชม รับฟังได้แล้วครับ โอมมาลา ดวงดอกไม้ น้อมถวาย สาพันอยู่ บูชาแด่พระคุณครู ให้ซอยให้สู้เปิดปองปัญญา ให้ซอยให้สู้เปิดปองปัญญา กราบบูชาคุณพระพุทธ พระธรรมสูงสุดพระสงฆ์เมตตา สรภัญญ์สักการะบูชา หลวงปู่ผางงามตา คู่บ้านคู่เมือง หลวงปู่ผางงามตา คู่บ้านคู่เมือง หาย รุ่งเรืองประเทืองปัญญา ดังสว่าง ทีมหนุ่มน้อยเพชรลำชี พาโศกนิกรประนมกรน้อมวันทา เดองค์ราชา มหาวชิรา ลงกร สรภัญญ์ร่วมใจกันทั่วหน้าคร น้อมถวายพระพรด้วยบทกลอนสรภัญญ์ ฤกษ์วันจันทร์ยี่สิบแปดกรกฎาคม สองสี่เก้า
ชื่นบำบัดความซื่อสัตย์มีต่อกัน คนที่เจนชื่อเลโน รูปร่างนั้นงามละหง ขอทานดูให้นานกรรมการจงจำไว้เลย บ้านเกิดบ้านคำพอมหมู่ที่หนึ่งตำบล นาคา มันจะ คีรีนันติดต่อกันเป็นอำเภอ ขอนแก่นเป็นจังหวัดขอทุกท่านอย่าได้ลืม หลวงพ่อ มานมนานผู้ ประพันธ์ออกเป็นกลอน เป็นทำนองสารพันให้พวกฉันได้มาลอง หากบกพร่องอยู่ตรงไหน ขอ อภัยให้พวกข้าเถิด ขออภัย ให้พวกข้า เถิด
โหก็สู้แดดกันน่าดูเลยเนี่ย ร้องกันจนเป๋อ
น้องช้าวอีสาน
โอ
รัฐบาลเพิ่นแสดง อีกทั้งได้ชี้แจงโทษมากมีอันตรายทุก
ท่านผู้ชมครับก็เป็นครั้งแรกของผมที่ได้เห็นการแสดงสรภัญญะนะสัพพัญญะการร้องสรภัญญะเป็นร้องพื้นบ้านแบบอีสานเป็นการร้องกลอนร้องทำนองฉัน นะครับเสนาะเพราะน่าฟังทีเดียวครับเป็นการแสดงพื้นบ้านที่มีความงดงามทางด้านวัฒนธรรมประเพณีมากเลยทีเดียว ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับแล้วก็ชื่นชมในวัฒนธรรมแบบนี้นะครับไม่ผมไม่ค่อยผมอยู่ภาคกลางหรือกรุงเทพไม่ค่อยเคยเห็นแบบนี้ เอาเป็นว่าก็นี่ก็ชื่นชมนะครับท่านผู้ชมก็เลยถ่ายเก็บไว้แล้วก็เผยแพร่อาจจะมี บางท่านไม่เคยเห็นก็จะคงจะได้เห็นแบบผมนะครับก็เป็นวัฒนธรรมที่สวยงามมากขอบพระคุณมากนะครับจริงๆแล้วมีการแสดงหลายคณะมากกว่านี้แต่ว่า ผมถ่ายมาไม่ครบนะครับเขาประกวดกันตั้งแต่ ตั้งแต่ประมาณสักสิบโมงจนกว่าจะเลิกก็ห้าโมงเย็นนะครับก็หลายคณะทีเดียวนะครับก็เลยไม่ทราบว่า คณะไหนเนี่ยชนะ เลิศมีรางวัลนะครับแต่ว่าเพราะฟังแล้วก็เพราะเพลินก้องอยู่ในหูตลอดเวลาครับผมก็ไปขายกล้วยไม้อยู่บริเวณนั้นแหละครับก็เสียงตลอดเวลาแล้วก็ก้องอยู่ในหูเลยทีเดียวก็ทำนองก็ติดหูมาเลยครับขอบพระคุณมากนะครับขอชื่นชมครับสวัสดีครับ
สารพัดให้พวกฉันได้มาลอง หากบกพร่องอยู ตรงไหน ขออภัยให้พวกข้าเถิด ขออภัย ให้พวกข้า เถิด